สวัสดีนะท่านเราก็จะเดินทางกลับ โอ้คุณตาเขากำลังจะนึ่งข้าวบ่ โอ้นึ่งข้าวเนาะ โอ้เดี๋ยวอันนี้ลมพัดเนาะก็เลยเอามาเสริมเนาะ เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำที่กันลมให้อยู่ รอบ้านใหม่เสร็จก่อน เออหลายอย่างจะทำตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรก่อน รับรองคุณตาใช้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน โอ้ฟืนคุณตาก็เอาฟืนแบบสดๆเลยเนาะ คุณตาบ่ไปหาฟืนนะมื้ออื่นนะ
บ่
ไป
พอได้อยู่
ฮะ
พอได้งานอยู่สองสามมื้อ
สองสามมื้อได้อยู่เนาะนี่เนาะ
ทางพุ่นก็มีอยู่
เออ คุณตาเพิ่นหาฟืนนะสามสี่วันหาทีหนึ่งเนาะ อืมเอากลับก่อนเด้อ
ครับครับครับ
ครับผม ดีครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อ อ่ะ เดี๋ยวก็จะกลับโอ้ขากลับเราต้องแวะเอารถที่เราจูงไปซ่อมอยู่ตรงนั้นนะครับทุกท่าน เออ ซ่อมเสร็จแล้ว เอารถไปซ่อมมา เขาน่าจะซ่อมเสร็จแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปแวะรับนะฮะ ไม่รู้ค่าซ่อมกี่บาทยังไม่ได้ดูเลย อ่ะถือให้หน่อยกล้องนี่
ล้นรถเด้อยังกลีเด้อ
เออ
ไปตลาดอยู่อะตาไหน ฮะ
ไปอยู่
ตลาดสี่แยก
อ๋อ จะแวะตลาดสี่แยกบ่
อืมอะไรไปอยู่
ว่าจะไปกุสุมานนั่นแหละ
แจ้งจะไปทำอะไร
เติมน้ำมันรถ หรือว่าจะเติมแถวนี้เอา
ไม่รู้เจ้าเรื่อง
เติมแถวนี้เอาก็ได้ พรุ่งนี้เช้าแวะเติมแถวนี้เอา น้ำมันรถหมดอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเราแวะเอารถมอไซค์ เพิ่นซ่อมเสร็จหรือยัง
รถเด้อระวังรถเด้อซอยเนี่ย รถมันเยอะ เราระวังรถนะข้างหลัง
เดี๋ยวเราก็จะมาเอารถ ค่าเสียหายเท่าไหร่เนาะนี่ โอ้เจ้าเลย เปลี่ยนยางหน้ายางใน
บาทนี้ ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ลองสตาร์ทดูดิ
เดี๋ยวลองเช็คของก่อน
สรุปแล้วมันเป็นอะไรบ้างคะคนดู
มันน่าจะ โอ้ผมไม่รับซ่อมโชคบ่โชคมันแข็งๆนี่ โอ้แจ๋วเลยทุกท่าน โอ้โชคประมาณสี่ร้อยงั้นเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ซ่อมโชคประมาณสี่ร้อย เออ โอ้ ฮะ ย่างย่างอะไรเจ้าย่างย่างนอกเลยนะ ฮะ ฮะ สมบัวงงัดมาล้อเนาะ วงงัดติด งอไปอย่าตั้งก้ารถโอ้งงวังจนปัญญาเยอะ ร้อยยี่สิบบาทนะถือกล้องถือกล้องเออ ถือถือกล้องตามหลังเออให้เห็นหน่อย ค่าช่างร้อยยี่สิบบาท เออ ฮะ คาบูอันล้วน อ่ะเพิ่นบอกว่าถ้าจะให้จบต้องเปลี่ยนคาบูใหม่ เราไปหาสั่งใน Lazada เอาคาบูนี่รู้สึกว่าเขา เอา ยี่ห้ออื่นมาใส่แล้วมันจะลวน มันจะแบบบิดติดติดดับดับ ต้องเปลี่ยนใหม่ประมาณสามร้อยเพิ่นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่ะจับจับคนละข้างนี่นี่ จับดีคนละข้าง เออ เดี๋ยว จับ เออเออเออ ขาตั้งลงก่อนเออ เดี๋ยวดูก่อน เอานะออกเลย
นี่เรื่องนี้
นะโอเคครับ ก็ค่าซ่อม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าล้ออ่าล้อหน้าเนี่ย เรามีทั้งยางนอกและก็ยางในไปให้เขาเปลี่ยน ให้เขาแค่ค่าแรง เพิ่นซ่อมแค่ อ่าไอตัวไอ้นี่นะทุกท่าน คันเร่งนะฮะนะครับ ส่วนคาบูเพิ่นบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยน เพราะว่าเพิ่นเขาเอารุ่นอื่นหลายรุ่นมาผสมกันคาบูอันเดียว มันก็เลยจะลวนๆ เวลาเราบิดแล้วมันจะไม่เหมือนรถใหม่ มันจะติดติดดับดับๆคนว่านะครับ เวลาบิดมันไม่ค่อยขึ้นอย่างนี้เราต้องได้เปลี่ยนคาบูใหม่นะสามร้อยกว่าบาทสั่งใน Lazada ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ